โอ้รอจังครับ ติดหัวเจมีไนน์ น้องโฟร์ทน่ารักที่สุดในใจมามีเลย ที่สุด พระไม่ยุ่งกับสีตา เห็นแต่หัวคุณพระ โอ้ยสูงจังเลยมือถือ เออดิ สูงก้น เธอเป็นตัวมัมลินดา โอ้ยเหนื่อย รักที่สุดในใจแม่เลยลูก รักที่สุดในใจแม่แล้ว
เต้นไหม เปิดเพลงไหมคะ
รัก ไม่ไหวแล้วรอเกินรอกันไปโอ้ ไปใจมามี ไปใจมามีจะแย่แล้ว อยากจะขายไปแล้ว เดี๋ยวเพื่อนจะมีอะไรก็หลอกมันก็น่ารักคือมันต้องทำยังไง เจ้าเจมันหล่อมาก
ตัวตรงนี้แต่เราได้จับแล้วนะ
แอมลองเรียกแอม
อยากเป็นคอรัสพวกนี้เลย
ว่าเขายังไม่ไปค่ะ
จ้า